เด็กๆรู้ไหม สิ้นเดือนนี้เรามีกิจกรรมอะไร
เทศกาลวันลอยกระทงข่าวมาว่ามีแฮชแท็กยกเลิกลอยกระทงเนี่ยครับ
ความจริงแล้วลอยกระทงก็มีอะไรที่มากกว่า แค่ตัดต้นไม้ต้นกล้วยแล้วก็ไปลงน้ำมีทั้งประเพณีมีทั้งวัฒนธรรม พ่อแม่ลูกได้มาอยู่ด้วยกันครูรู้ว่าต้องไปเอาคำตอบที่ไหน ตามมาเลยค่ะ อันนี้เลย สวัสดีค่ะ เด็กๆมีคำถามเยอะเลยว่าทำไมเราต้องลอยกระทง วันนี้มาขอคำตอบจากผู้รู้หน่อยนะคะ
ลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีที่สำคัญสืบสานกันมาเป็นหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะฮะนอกจากเราเอากระทงไปลอยลงสู่น้ำแล้วก็ยังมีเรื่องของงานฝีมือการประดิษฐ์ศิลปะวัฒนธรรมการละเล่นการแสดง เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของเมืองไทยที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วดูว่าประเพณีลอยกระทงเรามีอะไรดีๆบ้างลงมาเลยครับ
เลยค่ะ
ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีที่สำคัญของคนไทยในฤดูน้ำหลาก ซึ่งแก่นแท้ของประเพณีเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ การรู้คุณค่าของน้ำที่เราใช้ในการดำรงชีวิต ที่มีต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำลำคลอง เป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญา วิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยอันงดงาม แสดงออกในรูปของพิธีกรรม การประดิษฐ์กระทง การประดับประทีปโคมไฟในยามค่ำคืน การแสดงมหรสพและงานรื่นเริงต่างๆ
วันลอยกระทงปีนี้เชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนร่วมแต่งกายอย่างไทยมาลอยกระทง ลดขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการใช้วัสดุธรรมชาติหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงหนึ่งคู่รักหนึ่งกระทง และหนึ่งหน่วยงานหนึ่งกระทงค่ะ เย้
เนื่องในเทศกาลประเพณีลอยกระทงของไทยเรานะคะ ที่จะถึงในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้พวกเราร่วมมาสืบสานประเพณีไทย แต่งไทยไปลอยกระทง แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ ร่วมกันทำกระทงหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงหนึ่งคู่รักหนึ่งกระทง ขอเชิญชวนให้มาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงกันเยอะๆนะคะ